ฝนตกปรอยๆในคืนเดือนตุลาคมฝนที่โปรยปรายลงมาเป็นหย่อมๆราวกับสายฝนที่ซัดสาดทุกสิ่งจนทำให้โลกรู้สึกเหมือนถูกชะล้างไป มาร์คัสเบนเน็ตรีบเร่งเดินไปตามสะพาน เสื้อแจ็คเก็ตของเขาถูกดึงให้ตึงรอบไหล่ ดีแลนลูกชายวัยสามขวบของเขา แนบชิดกับอก ห่มผ้าห่มสีแดงมาร์คัสอายุสามสิบสี่ปี แต่คืนนี้เขารู้สึกว่าอายุมากกว่าเขาสองเท่า ผมสีเข้มของเขาถูกมัดติดกับ หน้าผากและเคราที่ขึ้นเป็นตอตอบดบังกรามของเขา เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาติดกระดุมเก่าๆและกางเกงยีนที่ดูเก่าและผ่านการใช้งานมามาก กางเกงยีนที่มีรูตรงหัวเข่า ซึ่งไม่ได้มีไว้สำหรับแฟชั่นแต่เป็นเพราะใช้งานหนักผมสีบลอนด์หยิกของดีแลนโผล่ออกมาจากผ้าห่ม และดวงตาของเด็กชายตัวน้อยเบิกกว้างด้วยความเหนื่อยล้าและความสับสนพวกเขาถูกไล่ออกในบ่ายวันนั้นค้างค่าเช่าไปสามเดือนและในที่สุดเจ้าของบ้านก็หมดความอดทนพ่อครับเราจะไปไหนกันดิลันถามเสียงเบาๆของเขาแทบจะหายไปกับเสียงฝนที่ไหนสักแห่งที่แห้งๆหน่อยเพื่อนมาร์คัสพูดแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าที่ไหนรถของเขาถูกยึดคืนเมื่อสองสัปดาห์ก่อนน้องสาวของเขาย้ายออกไปนอกรัฐที่พักพิงเต็มเขาโทรไปแล้วสิ่งที่เขามีคือเงินณฉุกเฉินสองร้อยดอลลาร์ที่เขาซ่อนไว้ในกระเป๋าสตางค์ดิลันและเสื้อผ้าที่ใส่อยู่มาร์คัสเดินเพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก้าวเท้าทีละก้าวนั่นคือทั้งหมดที่เขาทำได้แค่เดินต่อไปสะพานทอดข้ามแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางเมืองในตอนกลางวันสะพานนั้นสวยงามมากเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีราวเหล็กประดับประดาและเสาโคมไฟวินเทจยามค่ำคืนท่ามกลางสายฝนราวกับอยู่สุดขอบโลกและนั่นคือตอนที่มาร์คัสเห็นเธอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ราวบันไดและท่าทางบางอย่างของเธอทำให้เลือดของมาร์คัสเย็นวาบเธอไม่ได้แค่มองน้ำเธอ กำลังโน้มตัวอยู่เหนือน้ำมือของเธอกำโลหะที่เปียกไว้แน่นและแม้จะอยู่ห่างไปห้าสิบฟุตมาร์คัสก็ยังมองเห็นความตึงเครียดในร่างกายของเธอเธอสวมชุดเดรสสีอ่อนที่เปียกโชกไปด้วยผมยาวที่เปียกโชกลงมาด้านหลังเขาตระหนักได้ว่าเธอเดินเท้าเปล่าไม่มีรองเท้าไม่มีแจ็คเก็ตมีเพียงชุดเดรสตัวนั้นสายฝนและความมืดมิดใดๆที่นำพาเธอมาสู่สะพานแห่งนี้ในคืนนี้โอ้พระเจ้ามาร์คัสกระซิบเขารู้ว่าเขากำลังเห็นอะไรเขารู้สึกได้ด้วยตัวเองในวันที่มืดมนที่สุดของเขาแรงดึงดูด ที่ดึงเข้าหาขอบเสียงกระซิบที่บอกว่าบางทีการปล่อยวางอาจจะ พังง่ายกว่าแต่เขาไม่เคยปล่อยวางเขามีดีแลนดีแลนต้องการเขา และผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ต้องการใครสักคนเช่นกันดีแลนมาร์คัสพูดอย่างเร่งด่วนผมอยากให้คุณกอดพ่อไว้แน่นๆโอเคแน่นจริงๆโอเคพ่อ มาร์คัสวิ่งออกไปเท้าของเขากระเด็นผ่านแอ่งน้ำดีแลนกระเด้งไปมาบนหน้าอกของเขาเดี๋ยวก่อนเขาตะโกนออกมาได้โปรดรอสักครู่ผู้หญิงคนนั้น หันศีรษะเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงของเขาแต่เธอไม่ได้ขยับหนีจากราวบันไดมาร์คัสเอื้อมมือไปหาเธอที่หายใจไม่ออกและยืนห่างออกไปสองสามฟุตไม่อยากทำให้เธอตกใจเมื่อมองใกล้ๆเขาเห็นเธออายุยังน้อยอาจจะปลายยี่สิบมีใบหน้าที่บอบบาง และดวงตาที่ดูว่างเปล่าราวกับมีบางสิ่งที่สำคัญถูกกระชากออกจากตัวเธอไป ได้โปรด มาร์กัสพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลง ได้โปรดอย่าทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นมองเขาและเขาเห็นน้ำตาปนกับสายฝนบนใบหน้าของเธอ คุณไม่เข้าใจหรอก เธอพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า คุณไม่รู้หรอกว่าฉันทำอะไรลงไป คุณพูดถูก มาร์กัสพูด ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ไม่คุ้มค่าหรอกได้โปรดถอยห่างจากราวบันไดหน่อยเถอะ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัว ทุกคนจะดีขึ้นกว่านี้ ถ้าไม่มีฉันครอบครัวของฉัน บริษัทของฉันทุกคนที่ฉันควรจะชัก นาวยอฉันทำให้พวกเขาทุกคนผิดหวัง มาร์กัสขยับตัวดีแลเล็กน้อย การเคลื่อนไหวนั้นดึงดูดความสนใจของผู้หญิงคนนั้น สายตาของเธอจับจ้องไปที่เด็กชายตัวเล็กที่ห่มผ้าห่มสีแดง นั่นลูกชายของคุณเหรอ เธอกระซิบ ใช่นี่คือดีแลนคุณพาเขาออกมาในสภาพอากาศแบบนี้เหรอ มาร์กัสหัวเราะสั้นๆอย่างขมขื่น ไม่ใช่เพราะตั้งใจวันนี้เราถูกไล่ออกเราไร้บ้านฉันเดินมาหลายชั่วโมงแล้ว พยายามหาทางไปทำอะไร แต่รู้ไหมฉันยังคงเดินต่อไปเพราะเขาต้องการฉัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันอีกก้าวหนึ่งฉัน เคยอยู่ในจุดเดียวกับที่คุณอยู่ในหัวยังไงก็ ตามฉันรู้สึกถึงน้ำหนักที่ทำให้คุณคิดว่าโลกจะดีขึ้น หากไม่มีคุณแต่มันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเรื่องโกหกที่มืดมนที่สุด เท่าที่เคยมีมาใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นย่นยู่คุณไม่เข้าใจฉันชื่ออลาน่าวิทมอร์ฉัน บริหารบริษัทวิทมอร์ฟาร์มาซูติคอนหรือฉันทำไปแล้ว เราควรจะออกยาตัวใหม่ มันควรจะช่วยผู้คน แต่มันมีผลข้างเคียงที่เราไม่พบมีคนได้รับบาดเจ็บบางคนเสียชีวิตข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่ว ฉันต้องรับผิดชอบฉันลงนามอนุมัติฉันไว้ใจคนผิดฉันไม่ได้ถามคำถามที่ถูกต้อง และตอนนี้เธอสะอื้นให้เสียงนั้นเจ็บปวดเหลือเกินตอนนี้ผู้คน ตายไปเพราะฉันฉันจะอยู่กับมันได้อย่างไร ฉันจะตื่นขึ้นมาทุกเช้าได้อย่างไร เมื่อรู้ว่าฉันทำอะไรลงไปมากัส รู้สึกใจสลายแทนเธออลาน่า วิทมอร์เขาเคยได้ยินชื่อเห็นพาดหัวข่าวแต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับ ผู้หญิงที่เสียใจที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา มาร์กัสพูดอย่างเงียบๆด้วยการเผชิญหน้ากับมันด้วยการมีชีวิตอยู่และหาทางแก้ไขการหนี ไม่ได้ช่วยคนเหล่านั้นแต่การอยู่ ต่อไป แสงสว่างใช้ทุกสิ่งที่มีเพื่อซ่อมแซมสิ่งที่พังไปมันอาจจะฉันทำไม่ได้หรอกอลาน่ากระซิบฉันไม่สามารถเผชิญหน้ากับมันได้ทั้งคดีความการพิจารณาคดีครอบครัวฉันสบตาพวกเขาไม่ได้หรอกใช่คุณทำได้มากัสกล่าวเพราะคุณไม่ใช่คนขี้ขลาดคนขี้ขลาดคงยอมให้คนอื่นรับผิดแต่คุณอยู่ที่นี่รับผิดชอบรู้สึกถึงความหนักอึ้งของมันนั่นหมายความว่าคุณมีจิตสำนึกนั่นหมายความว่าคุณเป็นมนุษย์ ดิลันขยับตัวในอ้อมแขนของมากัสและมองอลาน่าด้วยดวงตาเบิกกว้างด้วยความสงสัย คุณผู้หญิงร้องไห้ทำไม เขาถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและอ่อนหวานลมหายใจของอลาน่าสะดุดเพราะฉันทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงมากนะที่รัก พ่อฉันบอกว่าความผิดพลาดมีไว้เพื่อการเรียนรู้ ดิลันกล่าว ท่านบอกว่าบางครั้งเราเรียนรู้ไม่ได้ถ้าไม่ทำผิดพลาด มาร์กัสรู้สึกว่าน้ำตาของเขาเอ่อคลอเขาพูดเบาๆออกมาจากปากของเด็กทารกอาลาน่าจ้องมองดิลันและสีหน้าของเธอเปลี่ยนไป เขาอายุเท่าไหร่ สามขวบครึ่ง หลานชายฉันอายุสามขวบ อาลาน่ากระซิบ เขามีผมหยิกแบบนั้นฉันควรจะได้เจอเขาสัปดาห์หน้างานวันเกิดของเขาแล้วก็อยู่ต่อมาน คัสกล่าวอยู่เพื่อเขาอยู่เพื่อทุกคนที่เธอยังสามารถช่วยได้อยู่ต่อ เพราะการจบชีวิตไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดจบลงมันแค่ส่งต่อไปยังทุกคนที่รักเธอฉันไม่สมควรอยู่ต่ออาลาน่ากล่าวแต่น้ำเสียงของเธอสูญเสียความมั่นใจไปบ้างบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้มากัสกล่าวฉัน ไม่รู้สิแต่ฉันรู้ว่าโลกต้องการ คนที่รู้สึกถึงความผิดพลาดของตัวเองอย่างลึกซึ้ง และใส่ใจมากขนาดนี้คนแบบนี้ คือคนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เขายื่นมือไปหาเธอ อย่างช้าๆและระมัดระวังโปรดจับมือฉัน ถอยห่างจากขอบก้าวเดียว แค่นั้นเองแค่ก้าวเดียวอาลาน่ามอง มือของเขาอยู่ครู่หนึ่งจากนั้น เธอก็ยื่นมือออกไปอย่างช้าๆช้าๆนิ้วมือที่เย็นและเปียกของเธอสัมผัสกับมือของเขาและ มาร์กัสค่อยๆดึงเธอออกจากราวบันไดทันทีที่เธอกลับมาอยู่บนทางเดินสะพานอย่างปลอดภัยอาลาน่าก็ทรุดลง ขาของเธอหมดแรงและเธอก็ทรุดลงกับพื้นเปียกร้องไห้สะอึกสะอื้นมาร์กัสนั่งยองๆลงข้างๆเธอยังคงกอดดิลันไว้ ไม่เป็นไรเขาพูดตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว เธอปลอดภัยแล้วฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง อาลานาอ้าปากค้างระหว่างสะอื้นฉันไม่รู้ว่าจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรมาร์กัสพูดทีละ มั่นคงและหยิบโทรศัพท์ออกมาฉันจะโทรหาคนขับรถเขาคงตามหาฉันอยู่แน่ๆฉันออกจากออฟฟิศไปหลายชั่วโมงแล้วโดยไม่ได้บอกใครภายใน ยี่สิบ นาทีรถคันสีดำคันหนึ่งก็มาจอดข้างสะพานชายสูงอายุคนหนึ่งลงจากรถใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโล่งใจเมื่อเห็นอาลาน่าคุณวิทมอเรากังวลกันมากผมขอโทษนะเจมอาลาน่าพูดเบาๆฉันแค่อยากสูดอากาศสักหน่อยนี่คือมากัสและดีแลนลูกชายของเขาพวกเขาจะพักที่บ้านคืนนี้ถ้าเจมแปลกใจกับเหตุการณ์นี้เขาก็ไม่ได้แสดงออกมาเขาแค่เปิดประตูรถและช่วยพาทุกคนเข้าไปข้างในการขับรถไปบ้านของอาลาน่าใช้เวลาสามสิบนาทีมุ่งหน้าออกจากเมืองไปยังย่านชานเมืองที่ร่ำรวยเมื่อพวกเขามาถึงหน้าประตูบ้านของคฤหาสน์หลังใหญ่มาร์กัสรู้สึกไม่เข้าพวกเลยที่นี่คือที่ที่คุณอยู่เหรอเขาถามมันใหญ่เกินไป อาลาน่าพูดเบาๆพ่อแม่ฉันสร้างมันขึ้นมา หลังจากที่พวกท่านเสียชีวิตฉันทำใจขายมันไม่ได้หรอก แต่ฉันก็ทำได้แค่คลุกคลีอยู่ในห้องต่างๆภายในบ้านภายในบ้านนั้นโออาสมกับที่มาร์กัสคาดไว้พื้นหินอ่อนโคมไฟระยะคริสตัลงานศิลปะที่น่าจะมีราคาแพงกว่าที่เขาเคยสร้างมาตลอดชีวิตเสียอีก แต่สิ่งที่มาร์กัสหนักใจคือความอบอุ่นและความจริง ที่ว่าในที่สุดดีแลนก็แห้งแล้วอาลาน่าพาพวกเขาไปที่ห้องพักแขกที่มีห้องน้ำในตัวน่าจะมีเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าที่ใส่ได้พอดีเธอกล่าวและฉันจะให้แม่บ้านของเราเอาของบางอย่างมาให้ดีแลนเช็ดตัวให้สะอาดแล้วลงมาข้างล่างเราจะหาอะไรกินกันหนึ่งชั่วโมงต่อมามากัสและดีแลนก็ลงมาพบอาลาน่าในครัวเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าแห้งกางเกงนุ่มๆและเสื้อสเวตเตอร์ตัวใหญ่เธอดู อ้วนขึ้นอย่างบอกไม่ถูกดูเปราะบางมากขึ้นเมื่อไม่มีชุดเปียกโชกและความสิ้นหวังเธอทำแซนด์วิชชีสอย่างกับซุปมะเขือเทศอาหารง่ายๆสบายๆที่ให้ความรู้สึกสมบูรณ์แบบสำหรับค่ำคืนแบบนี้พวกเขากินข้าวด้วยกันที่เคาน์เตอร์ครัวและสักพักก็ไม่มีใครพูดอะไรมากนักดีแลนที่ในที่สุดก็รู้สึกอบอุ่นและอิ่มท้องแล้วก็เริ่มงีบหลับกับแขนของมากัสให้ฉันพาเธอกลับไปที่ห้องอาลาน่าพูดเบาๆเขาต้องการนอนหลังจากมากัสพาดีแลนเข้านอนเขาก็พบอาลาน่านั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่จ้องมองไปที่เตาผิงที่ปิดไฟอยู่ขอบคุณมากัสพูด พลางนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามเธอสำหรับทั้งหมดนี้ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันอาลาน่าตอบฉันตั้งใจจะทำจริงๆนะรู้ไหมฉันตัดสินใจแล้วอะไรทำให้เปลี่ยนไปลูกชายของคุณอาลาน่าพูดอย่างเรียบง่ายสายตาที่เขามองมาที่ฉัน อย่างไร้เดียงสาและอยากรู้อยากเห็นและสายตาที่คุณ พูดถึงความผิดพลาดว่าเป็นการเรียนรู้มันทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่ พ่อเคยพูดเธอหายใจหอบ ฉันต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ใช่ไหมฉันต้องลุกขึ้นยืนและรับผิดชอบทำงานร่วมกับครอบครัว และทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องฉันคิดว่าคุณทำได้มากัสกล่าวแต่คุณไม่ต้อง ทำมันคนเดียวอาลาน่ามองเขา ด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าฉันไม่มีใคร อีกแล้วทุกคนในบริษัทมี ทนายความคอยบอกพวกเขาว่าอย่าคุยกับฉัน คณะกรรมการของฉันอยากให้ฉันลาออกเพื่อนของฉัน เธอหัวเราะอย่างขมขื่นปรากฏว่าฉันไม่ได้ มีมากอย่างที่คิดมากัส พูดว่าอย่างน้อยเธอก็มีคนหนึ่งคนไร้บ้านที่คุณเจอบนสะพานก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่มันก็ มีอะไรบางอย่าง อาลานายิ้มเป็นครั้งแรกริมฝีปากของเธอโค้งเล็กน้อยมันมากกว่าแค่บางสิ่งมันคือทุกสิ่งพวกเขาคุยกันจนดึกดื่น มากัสเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับภรรยาของเขาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่ดีแลนยังเป็นทารก เขาพยายามประคับประคองชีวิตด้วยการทำงานก่อสร้างแต่ค่ารักษาพยาบาล จากอุบัติเหตุ และความโศกเศร้าของเขาเองกลับค่อยๆฉุดรั้งเขาไว้เขาตกงานแล้วงานเล่าพยายามมาตลอดแต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักที อาลาน่าเล่าให้เขาฟังถึงความกดดันจากการบริหารบริษัทที่เธอสืบทอดมาตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีเธอ อ้วนขึ้นอย่างบอกไม่ถูกดูเปราะบางมากขึ้นเมื่อไม่มีชุดเปียกโชกและความสิ้นหวังเธอทำแซนด์วิชชีสอย่างกับซุปมะเขือเทศอาหารง่ายๆสบายๆที่ให้ความรู้สึกสมบูรณ์แบบสำหรับค่ำคืนแบบนี้พวกเขากินข้าวด้วยกันที่เคาน์เตอร์ครัวและสักพักก็ไม่มีใครพูดอะไรมากนักดีแลนที่ในที่สุดก็รู้สึกอบอุ่นและอิ่มท้องแล้วก็เริ่มงีบหลับกับแขนของมากัสให้ฉันพาเธอกลับไปที่ห้อง อาลาน่าพูดเบาๆเขาต้องการนอนหลังจากมากัสพาดีแลนเข้านอนเขาก็พบอาลาน่านั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่จ้องมองไปที่เตาผิงที่ปิดไฟอยู่ขอบคุณมากัสพูด พลางนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามเธอสำหรับทั้งหมดนี้ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน อาลาน่าตอบฉันตั้งใจจะทำจริงๆนะรู้ไหมฉันตัดสินใจแล้วอะไรทำให้เปลี่ยนไปลูกชายของคุณ อาลาน่าพูดอย่างเรียบง่ายสายตาที่เขามองมาที่ฉัน อย่างไร้เดียงสาและอยากรู้อยากเห็นและสายตาที่คุณ พูดถึงความผิดพลาดว่าเป็นการเรียนรู้มันทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่ พ่อเคยพูดเธอหายใจหอบ ฉันต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ใช่ไหมฉันต้องลุกขึ้นยืนและรับผิดชอบทำงานร่วมกับครอบครัว และทำทุกวิธีทางเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องฉันคิดว่าคุณทำได้มากัสกล่าวแต่คุณไม่ต้อง ทำมันคนเดียวอลาน่ามองเขา ด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าฉันไม่มีใคร อีกแล้วทุกคนในบริษัทมี ทนายความคอยบอกพวกเขาว่าอย่าคุยกับฉัน คณะกรรมการของฉันอยากให้ฉันลาออกเพื่อนของฉัน เธอหัวเราะอย่างขมขื่นปรากฏว่าฉันไม่ได้ มีมากอย่างที่คิดมากัส พูดว่าอย่างน้อยเธอก็มีคนหนึ่งคนไร้บ้านที่คุณเจอบนสะพานก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่มันก็ มีอะไรบางอย่าง อาลานายิ้มเป็นครั้งแรกริมฝีปากของเธอโค้งเล็กน้อยมันมากกว่าแค่บางสิ่งมันคือทุกสิ่งพวกเขาคุยกันจนดึกดื่น มากัสเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับภรรยาของเขาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่ดีแลนยังเป็นทารก เขาพยายามประคับประคองชีวิตด้วยการทำงานก่อสร้างแต่ค่ารักษาพยาบาล จากอุบัติเหตุ และความโศกเศร้าของเขาเองกลับค่อยๆฉุดรั้งเขาไว้เขาตกงานแล้วงานเล่าพยายามมาตลอดแต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักที อาลาน่าเล่าให้เขาฟังถึงความกดดันจากการบริหารบริษัทที่เธอสืบทอดมาตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอพยายามอย่างหนักที่จะรัก ษามรดกของพ่อแม่ไว้เธอไว้ใจรองประธานผิดคนถูกหลอกเกี่ยวกับผลการทดสอบและน้ำหนักของความล้มเหลวที่กดทับหัวใจเธอจนแทบขาดใจฉันต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ถูกต้องเธอกล่าวในที่สุดฉันต้องใช้ทุกอย่างที่มีเงินบริษัทและชื่อเสียงที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเหล่านั้นและให้แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกถ้าอย่างนั้นเธอก็จะเข้าใจมากัส พูดอย่างเรียบๆอลาน่ามองเขา อยู่ต่อเธอพูดไม่ใช่แค่คืนนี้อยู่ตรงนี้นะคุณกับดีแลนหาเวลาคิดหาทางออกหน่อยมีที่ว่างเหลือเฟือ และ พูดจริงๆตอนนี้ฉันอยากได้เพื่อนสักคน คนที่มองฉันเป็นคนไม่ใช่เป็นคดีความหรือพาดหัวข่าวมากัส ลังเลอลาน่านั่นใจกว้างมากเลยนะแต่ก็ไม่มีอะไรเธอพูดว่า คืนนี้คุณช่วยชีวิตฉันไว้นะมากัสให้ฉันทำอะไรสักอย่างเพื่อชีวิตคุณหน่อย เธอให้ฉันช่วยคุณกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง มันเป็นสิ่งน้อยที่สุดที่ฉันทำได้และบางทีเธออาจจะหยุดไป บางทีการช่วยเหลือคุณอาจจะเตือนฉัน ว่าฉันยังสามารถทำสิ่งดีๆได้มากัสคิดถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับความภาคภูมิใจและความเป็นอิสระและทุกวิถีทางที่เขาถูกสอนมาว่าการยอมรับความช่วยเหลือคือความอ่อนแอ จากนั้นเขาก็คิดถึงดีแลนที่นอนอยู่ชั้นบนอบอุ่นและปลอดภัยเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนและเขาก็ตัดสินใจ โอเคเขาพูดว่าเราจะอยู่ต่อแต่ฉันจะช่วยงานแถวนี้ งานบำรุงรักษางานซ่อมแซม